ผมขอแนะนำวิธีเซฟวันเกิดของคนรู้จักใน Google ปฏิทินนะฮะ ว่าไปที่ปฏิทิน Google นะฮะ แล้วก็ไปคลิกที่วันที่วันเกิดของคนที่เรารู้จักนะฮะให้ผมสมมุติว่าเขาเกิดวันที่เท่าไหร่ดีอ่ะ อ่าเนี่ย อ่า สิบหกนะ กันยาอ่าสิบหกกันยาอ่าชื่อ อ่าสมมุติว่าเป็นชื่อคนนี้วันเกิดนะ ก็ระบุชื่อคนลงไปสมมุตินะ เนาะเชิญเป็นคนนี้ แล้วก็ หมายเหตุหน่อยว่าชื่อคนนี้รู้จัก มักคุ้นจากที่ไหนอะไรนะ แล้วก็ ไปที่ วันวันที่นี่เขาก็ระบุมาแล้วเนี่ยสิบหกกันยานะ แล้วก็ ทีนี้ก็ไปที่ ต่อเห็นไหมตรงตรงที่เขียน one time event เนี่ย เราจะต้องเขียนว่า คลิกเข้าไปที่ว่า repeat yearly นะเพราะว่ามันเกิดทุกปีอยู่แล้ววันเกิดเนี่ย พอ yearly แล้วเนี่ย ก็ ขีดถูกเครื่องหมายถูกข้างบนเลย ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ